ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ห้องเวียงแก่น Channel ทุกท่านทุกสถานี มาแล้วครับ วันนี้จะให้2ตัวบน น้อยชุด แต่ก็ต้องคาดเดาหลักหน่วยให้ถูก มันก็เข้าอยู่หลายงวดติดต่อกันอยู่กัน 2-3 งวด ตัวอย่าง มันก็เข้าอยู่ นะครับ ตัวอย่างมันก็เข้าอยู่196 196เราก็ตัดหลักร้อยทิ้งไป ใส่เลข2คงที่แทน ใส่ข้างหน้าหลัก10บน คือตัวนี้คือ269 269บวกอะไร ให้มันลงเลข9พอเลขมันออก19มันออก519ก็บวกด้วย3 4 2 6บวก2เป็น8 9บวก4เป็น3 2บวก3เป็น5ต่อไปกับบวกตัวข้างๆของมันเอง5 3ก็8 3 8ก็11 8 1ก็เป็น9ส่วนมากมันจะออกในเนี่ยในตัวเนี่ย3ตัวใน ไอ้ที่รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะออกในนี้เนี่ยเราก็ลงเราก็เล่นไป19 89 19 89พอดีมันเข้า19ถ้าเราคำนวณถูก มันก็มีแค่2ชุด อย่างงวดนี้มีแค่2ชุดบางทีก็มีบางทีบางงวดมันก็มี3ชุด3ชุดมั่ง2ชุดมั่งชุดเดียวก็มี อย่างชุดนี้มันเข้า19มี2ชุด จาก519มาออก11เนี่ยมันมา519มาออก11 519แล้วก็ตัด5ออกไป ใส่เลข2คงที่หน้า หลัก10บน ก็เป็น219บวกอะไรให้มันลงเลข1ก็ทีนี้ก็มาบวกด้วย3 4 7 340ถึง349นี่แหละลองบวกดูให้มันลงหลักหน่วยที่เราชอบ แล้วก็ใน3ตัวไอ้3ตัวล่างเนี่ย2แถวสุดท้ายเนี่ยมันมี3ตัว1 2เนี่ย0 1แล้วก็1แล้วก็1ที่ขึ้นหลักหน่วย เราก็ลงไปแล้วก็จับคู่1 1 0 1ก็คือแบบเนี้ย1 1 0 1พอดีมันก็เข้า1 1นะงวดนี้ เราต้องเก็ง หลักหน่วยว่ามันจะมาตัวไหน ถ้าไม่อยากเจ็บมากก็ เก็งเอาไม่ถูกก็แล้วไปนิดๆหน่อยๆ หมดก็ไม่เยอะ ตัวร้อยก็200เอง มันก็ได้หลายพันอยู่11ก็เข้า1101ก็เข้า11มันออก411ออกตัวนี้411ต่อมา411ก็ตัดเลข4ออกไปก็เอา2มาแทน เนี่ยผมคำนวณลงมาละ ก่อนจะคำนวณก็ไปดูคำเตือนสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็มาดูสูตรต่อ เดี๋ยวมาดูสูตรต่อไปดูคำเตือนก่อน คำเตือน เลขเด่น เป็นการคิดคำนวณจากสถิติเลขที่ออกไปแล้วเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย เท่านั้นนะครับทางช่องไม่แนะนำ ให้ซื้อสลากที่ผิดกฎหมายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจาก ช่องเวียงแก่น Channel เอาไปดูสูตรกันเลยทีนี้ ยาวเลยไม่เท่าไหร่ไม่กี่นาทีหรอก ยกตัวอย่าง จาก411งวดนี้รหัสคงที่คือเลข2เราก็เอาเลขตัดเลข4ไปเอาเลข2มาแทน ก็เป็น211 211 211อันนี้คือจะให้มันลง ถ้าจะให้มันลง0ก็บวกด้วย3 4 4ก็บวกไล่ลงมา ตัวบรรทัดที่3นี่คือจะเป็นหลัก10ส่วนมากจะเป็นหลัก10ตัวนี้กับตัวนี้ แต่มันก็ไม่ค่อยเข้าบ่อยมันไม่เข้าบ่อยเหมือนตัวนี้ เหมือน3ตัวเนี่ยที่ไอ้แนว คอกสี่เหลี่ยมเนี่ยส่วนมากมันจะเข้าเนี่ย3ตัวมา2ตัวเนี่ย มา0 0 0 0ถ้าเจออย่างนี้นะสบายเลยเนี่ยตัวเดียวเลย0 0แต่ถ้าเอาตัวนี้หลัก10หลักหน่วยก็จะเป็น50พอมี5 3ตัวเป็น50นี่ก็คือชุดเดียว แต่อันนี้ยังไม่ต้องเอาหรอก มันไม่เข้าบ่อย แต่ก็เคยเข้าเหมือนกันแต่มันเข้าไม่บ่อยไม่เหมือนตัวนี้ตัวนี้ ตัวเนี้ย ก็อย่างตัวอย่างงวดอย่างตัวเนี้ยเนี่ย211 ถ้ามันมาตัวเดิม211เนี่ยถ้ามันมาตัวเดิมก็จะเป็น1101เหมือนเดิม1101มันมาแล้วมันคงไม่มา ถ้ามันไม่มาตัวนี้ มันอาจจะมาตัวนี้ หลักสิบ หลักหน่วย มันก็อาจจะมาตัวนี้ถ้าเอาตัวนี้มาจับก็51 6 1 51 61แค่2ตัวเพราะหลักสิบมันมี2ตัวก็สบายไปเลย2ชุด แต่ถ้า หลักหน่วยเลข1 4 1 1เลข1นี้ถ้าหลักหน่วยถ้ามันขึ้น2แต้มละคือเลข3เนี่ยตัวนี้ ถ้ามันขึ้น2แต้มก็คือเลข3ก็จะมี0 0 3 3 3 3 3 0 3ก็มี2ชุด แต่ถ้าเอาตัวนี้ก็มีอยู่2ชุดเหมือนกัน53 83ถ้าจะเล่นก็เล่นไม่แค่4ตัว ถ้าขึ้น4แต้มก็ตัวนี้แหละ4404 4404ถ้าจะเล่น หลักสิบหลักหน่วยคู่กัน ก็54 94ก็มีแค่4ตัว แล้วแต่ ถ้าหลักหน่วยงวดหน้าถ้าเราเนี่ยมาเลข5ก็อยู่ในนี้ เนี่ย5505แต่ถ้าเอาตัวนี้อีกเหมือนเดิมเนี่ย เอาหลักสิบมาคู่หลักหน่วยก็5505ก็เลยตัดไป เพราะมันตรงกัน มันตรงกันก็ตัดทิ้งไปเอาเหลือไว้2ตัวเนี่ย5505เพราะมันตรงกัน ถ้ามันมาเลข6ล่ะ6606สมมติมันจะมาตัวนี้ มาตัวนี้แหละใน ไอ้คอกสี่เหลี่ยมเนี่ย ถ้า77มันมาคู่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 มันถ้ามันไม่มาคู่เหมือนเดิมก็เล่นไปเนี่ย07ไปเลย ถ้าไม่มั่นใจเอ๊ะมันไม่มามั้งไม่มาก็เล่น57 27เนี่ย57 27ในกรณีมันมีคู่นี่สบายเลยเนี่ย ถ้ามันมามันมีคู่อย่างเงี้ยสบายเลย เนี่ยถ้าจะเล่นแต่ ความจริงก็อยากจะให้แนะนำให้เล่นไอ้ตัวนี้แหละ ว่าชอบตัวไหน เอาสักชุดหนึ่งหรือ2ชุดก็แล้วแต่ เพื่อนสมาชิก แคปสูตรผมไว้2ตัวล่าง16กุมภาแคปสูตรไว้นะครับ นี่คือบนเดี๋ยวหลังจาก เดี๋ยววันใหม่วันพรุ่งนี้เริ่มเมื่อไรไม่รู้ วัน2วันนี้แหละ3วันนี้แหละ เราจะลงตัวล่างอีกจะลงตัวล่างให้อีก อันนี้ก็ ไปดูลอตเตอรี่เลขท้ายรางวัลที่1ก่อน เผื่อฟุก ผมว่านะตัวนี้เป็นเลข1 4 4 1 1ถ้ามันขึ้น2แต้มอ่ะ มันก็ต้องเป็นตัวนี้3303ถ้ามันขึ้น2แต้มล่ะ2202เนี่ย2ตัว หรือจะมาเล่นนี่ก็ได้ ก็คือชุดนี้นี่หลักสิบ หลักสิบ นี่หลักหน่วย แต่มันไม่ค่อยเข้าบ่อยมันไม่เข้าบ่อยเหมือนตัวนี้ มันไม่เข้าบ่อยเหมือนตัวนี้ นะครับไปไหนละไอ้ตัวเมื่อกี้ เอา นี่ เอาละทีนี้ แล้วแต่ท่านจะพิจารณาด้วยกี่ตอนนี้โอ้กำลัง9 นาทีครับ ถ้ามาเลข5กับตัวนี้ ถ้ามาเลข6กับตัวนี้ เลข1แต่ขึ้น5แต้มก็เป็น6ถ้าขึ้น6แต้มก็เป็น7ถ้า ลง3แต้มก็เป็น8ถ้าลง3แต้มก็เป็น8ลง1แต้มก็เป็น0ลง2แต้มก็เป็น9ลง3แต้มก็เป็น8เป็นไปได้เป็นไปได้เลข8เนี่ย ลง4แต้มก็เป็น9ก็ดูตามนี้เล่นตามนี้เนี่ยจับคู่ให้แล้วเนี่ย ไอ้คอกสี่เหลี่ยมเนี่ยผมจับคู่ให้แล้ว ก็คือตัวอย่างแบบนี้ ตัวอย่างแบบนี้เลย ตัวอย่างง่ายๆเลยแบบนี้เลย พยายามเก่งหลัก หน่วยให้มันแม่นๆส่วนมากเราจะ คาดเดาหลักมันผิดไปถ้ามันไม่ผิดมันก็เข้าอยู่นะเข้าบ่อยด้วย จาก196เอาหลักร้อยทิ้งไป เอาเลข2เข้าแทนที่หลักร้อย ก็บวกด้วย342มันก็จะลงเลข9เลข9มันจะออก519ทีนี้เราก็มาจับคู่1989 1989ก็เข้า19เลย ก็แค่2ชุด เก่งให้ถูกคาดเดาหลักหน่วยให้มันถูกแค่นั้นแหละมันก็จะเข้า โอกาสเข้ามาก เยอะเหมือนกันโอกาสผิดก็มี ไม่ได้ถูกตลอดไม่ได้ผิดตลอดนะครับ เนี่ยอย่างเลขตัวเนี้ย ไม่ใช่ว่าเลขออกมาแล้วจะ เขียนเอาไม่ใช่ ก็คือตัวเก่านั่นแหละ 519 ตัดเลข 5 ออกไป ใส่เลข 2 คงที่เข้าไปเป็น 219 219 ถ้าจะให้มันลง เพราะงวดนี้มัน 11 เราจะบวกอะไรให้มันลงเลข 1 หลักหน่วย ก็บวกได้ 3 4 7 9 บวก 7 ก็เป็น 6 16 เอาแต่หลักหน่วย 1 บวก 4 ก็เป็น 5 2 บวก 3 ก็เป็น 5 ต่อไปบรรทัดที่ 3 คือบวกตัวข้างๆของมัน 5 บวก 5 ก็เป็น 0 เอาแต่หลักหน่วย 5 บวก 6 ก็เป็น 11 เอาแต่หลักหน่วย มันก็จะเป็น 11 คือตัวนี้ 01 ก็คือตัวนี้ มันก็มีแค่ 2 ชุด ก็เข้าเลย งวดนี้มาแล้วครับ งวดนี้ 411 411 ผมก็ตัดเลข 4 ออกไป เลข 2 คงที่ก็ใส่เป็น 211 บุถ้ามันขึ้น 2 แต้มอะเลขหลักหน่วยหลักนี้ถ้าขึ้น 2 แต้มก็เป็นเลข 3 ก็จะได้ 3303 แต่ถ้าเอาหลัก 10 หลักหน่วยจับคู่กันก็ได้ 5585 แก้ไข 5383 เนี่ยก็จะได้อันนี้ มี 4 ตัว 1 2 3 4 คือนี่คือตัวรองไป พอตัวนี้มันออกบ่อย นี่คือตัวรองไป 4 ตัว ถ้ามันขึ้น 4 แต้มล่ะ หลักหน่วยตัวนี้ขึ้น 4 แต้มก็คือเป็น 4 ขึ้น 3 แต้มก็เป็น 4 แก้ไข จักเบอร์จักเบอร์จักมั่ว เป็น 4 ก็จะได้ 4404 5494 แต่ผมไม่ได้ลงสูตรให้ดูก็มันเหมือนกันเนี่ยคือบวกให้มันลงเลขหลักหน่วยเลข 3 แค่นั้นแหละเลข 4 แค่นั้นแหละ ถ้ามันลง 2 แต้มนะเป็น 9 ถ้ามันลง 2 แต้ม 11 ลงแต้มนึงก็เป็น 0 ลง 2 แต้มก็เป็น 9 ถ้าลง 2 แต้มก็เป็น 9 ก็จะได้ คือตัวนั้นมันคือมันจะได้ตัวเนี้ย มันก็จะได้ 9909 แต่ถ้าจะเอาตัวรองก็เป็น 5949 ตัวนี้คือตัวรอง ตัวนี้ตัวรองตัวนี้คือตัวจริง ความบ่อยนะความบ่อยในการออก ถ้ามันลง 3 แต้มล่ะ 1เนี่ยลง 3 แต้มก็คือหมายถึงว่า 11 ลบ 3 นั่นก็เหลือ 8 มันก็จะมาเลข 8 ก็จะได้ 8808 ไอ้ตัวรองมันก็ 5838 แล้วแต่คิดคำนวณคิดดู จับคู่ให้แล้ว เอาแคปหน้าจอไว้เพื่อจะมาชิก 14 นาทีแล้ว แคปหน้าจอเขาไว้ ถ้าแคปไม่ทันก็กลับย้อนไปย้อนคลิปดูลูดกลับคืนดู เนี่ยมันมีอยู่เนี่ยทำไว้หมดแล้วตั้งแต่0ถึง9 2110หลักหน่วย0หลัก0 1 2 3 4มานี่อีก5 6 7 8 9อันนี้คล้ายๆนี่คือตัวจริงอ่ะตัวเนี้ยนี่คือตัวจริง นี่ก็คือตัวสำรอง ตัวรองนี่ก็มานี่ก็ตัวจริงอ่ะที่อักษร สีแดงๆชี้ลงมาเนี่ยนี่คือตัวจริง พอดี11ตัวเนี้ย นี่ก็เหมือนกันอ่ะมาตรงกันเนี่ย5505เนี่ยก็ตัดทิ้งไปเพราะมันมีอยู่นี่แล้วล่ะ ตัว11เนี่ยมันมีไหน ไม่มีหรอก คือมันออกงวดนี้แล้ว11ก็เลยว่ามันไม่มาหรอกผมก็เลยขีดทิ้งตัดทิ้งไป แคปหน้าจอไว้ครับเนี่ย2ตัวบน16กุมภาพันธ์66เพื่อนสมาชิกช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อันนี้ไม่ใช่ว่าเลขออกมาแล้วเอามาออกใครก็ทำได้ไม่ใช่หรอกผมก็ให้มาล่วงหน้าแล้วแล้วแต่เราคำนวณ หลักหน่วยผิดพลาดไป คาดเดาหลักหน่วยผิด ถ้าคาดเดาหลักหน่วยไม่ผิดมันก็เข้าอยู่ผมก็ยังคาดเดาผิดเลย จากอะไรนะ จาก519มาออก11 519นะ ผมก็ชอบไปทางเลข7เลข6นะหลักหน่วย เอ้ามันขึ้น2แต้มเป็น11นะ9เนี่ย เลข9ขึ้น2แต้มเป็น11แคปหน้าจอไว้ครับเอาไว้ดู อันนี้เฉพาะงวดหน้า ถ้างวดใหม่เราก็เอา2เนี่ย แทนหลักร้อยบวกกันไป ถ้าเราชอบ หลักหน่วยตัวไหนเราก็บวกให้มันลงให้มันลงหลักหน่วยก็เอา ตัวนี้แหละมาบวกกัน ลงข้างล่าง แบบนี้แหละ3303เนี่ยไม่แค่2ตัว ถ้าเอาในถ้าไอ้กรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะมีแค่2ชุดเท่านั้นแหละ แต่ถ้าเอาตัวนี้หลัก10หลักหน่วยเนี่ยหลัก10หลักหน่วยมันจับคู่มันจะได้1ตัว2ตัวถึง3ตัว พออันนี้มันจะได้2ตัวหมด ครับ17นาทีเอาละครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามขอบคุณมากครับเพื่อนที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากเลยครับจากช่องเวียงแก่น Channel ขอบคุณครับ18นาที